าโอกาสนี้คันดาท่านะตุบริษัทได้พากันสมาทานพระรัตนตรัยแล้วตอนนี้ไปก็เป็นโอากาสที่จะสดับคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐานสำหรับวันนี้ก็จะได้พูดถึงพาะนาคามีมักต่อ เมื่อวานนี้เราได้พูดกันถึกการระงับหรือตัดอารมณ์ของราคะหรือการมฉชันทะหรือความพอใจในการามการที่จะทำลายการมฉาชันทะได้ก็ต้องอาศัยเหตุสมรรการร่วมกันหเหตุโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านสมถะภ,ภาวนาก็ต้องใช้กายกตานุสติ พิจารณาร่างกายเป็นอาการสามบสองโมกขกรรสุกรรมฐานเป็น่ร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาบุคคลเองก็ดีมีแต่ความสกปรกเป็นของไม่น่ารักเป็นที่น่ารังเกียดนี่เป็นด้านสมถภานวนานให้ด้านมิปสัสนาภาวนานก็าโบกเข้ามา เหนว่าร่างกายนอกจากจะเป็นของสกปรกเป็นของไม่น่ารักเป็นของที่น่ารังเกียจแล้วมันก็เป็นปัใจจัยแห่งความไม่เที่ยงเพราตัวมันไม่เที่ยงเพราะอะไรมีความเคยขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็เสื่อมไปแปรรูปเป็นแรรปรรไปเป็นปกติอยู่เสมอร่อ,รอยหรอไปทุกวันแล้วในสุดก็มีการสลายตัว การที่เอาจิตเข้าไปยึดร่างกายเป็นของสะอาดร,ร่างกายเป็นของสวยร่างกายเป็นเราเป็นอนเราเป็นปันจจัยของความทุกข์เพราะว่าสภาวะของร่างกายมันสกปรกสภาวะของร่างกายเป็นของไม่เที่ยงสภาวะของร่างกายมีการสลายตัวเป็นอันิสดุด อัญหากภาพที่เป็นเราเป็นพวกเราไม่ได้ร่างกายคือธาตุสี่และก็ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟรวมกันเข้าเป็นตัวแล้วก็มีอากาศเสื้อธาตุบรรจุช่องว่างมีวิญญาณธาตุรับรู้ในการสัมผัสเป็นเรือนร่างที่อาศัยของจริต จิตอาศัยกายทรงอยู่ขณะใดที่กายทรงอยู่ขณะนั้นจิตก็จะอาศัยอยู่แล้วจิตเป็นผู้บัญชาการทางด้านศาสตร์ให้ร่างกายทําให้ร่างกายพูดตามกําลังของจิตที่สั่งในเมื่อร่างกายทำไปแล้วจิตก็ต้องหาชาติหาภพเป็นได้เกิดต่อไปถ้ายังไม่สิ้นอยู่เลย นี่การหาชาติหาพบปัที่เกิดใหม่หรือว่าเกิดมาแล้วก็ดีไม่มีอะไรเป็นสุขมันเป็นเหตุนำมาซึ่งความทุกข์ถ้าความผูกพันในร่างกายมีมากเทียงใดเราก็มีความทุกข์มากเทียงนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่ยงเรามักเก้าจิตเข้ายึดกายเป็นกำลังตอนนี้แล้วก็ ถ้า,าว่าเราเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่ว่าเราสภพาว่าร่างกายเป็นของสกปรกจิตก็ตกจิตก็ตัดจากกรรมฐานะความพอใจในเพศเสียได้นี่เราพูดกันเป็นคำแนะนำเป็นแนวทางเท่านั้นต้องใช้ปัญญาพิจเจริายให้เข้าถึงความจริงอย่าสักจะบอกฟังฟังแล้วก็ปล่อยให้เลยไป จิตของเราที่ยู่วาจาของเราที่เสียกายของเราที่ไม่สมรวมาาก็ศสยจิตไม่ดีไม่ใช่ปัญญาไม่ใช่สัญญาปัญญาจำไม่แค่นี้ทำจิตให้เป็นสมาธิปัญญาไปเกิดปัญญาก็พิจารณาเห็นเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรมีความรู้สึกทันที ว่าส่วนในร่างกายของคนและสัตว์ทั้งหมดเต็มไปด้วยความสปกปรกความผูกพันความกระสันใหญาจนได้วาตถนาจะสัมผัสไม่มีในจิตให้จิตมันทรงจิตภาพเช่นนี้เห็นคนไม่ก็เห็นซากศพเห็นคนม่ก็เห็นของเน่าเผื่อยเห็นคนมันก็เห็นกับว่าสิ่งที่เขามาจุอุจาระปัสสาวะไว้เต็ม เท่านี้จิตก็ยังมีความเมื่อยเมื่อมันเป็นของสกรกมันก็เป็นของไม่เที่ยงมีอนัตตาจะสลายตัวไปในที่สุดจิตก็มายึดมั่นถือมั่นไม่ปูกพันในรูปกายใดๆทั้งหมดจะเป็นสิ่งที่มีชีวิตจะไม่มีชีวิตตัวตามเห็นว่าไม่เป็นสาระเห็นว่าไม่เป็นเป็นขันสารมันมีแต่ความโกรก เรื่องประดับที่แต่งกายเป็นของหลอกลวงไม่ใช่มีอะไรดีผ้า่อนทอนสบายหามาแล้วอย่างดีสีสดสวยเดียวก็สุดสมวามจริงนี่ก็สะอาดนันก็สักดก่อนที่จะใช้ก่อนที่จะใช้จะ,ใชจะสวมกายก็ต้องชำระล้างสวมแล้วก็จะเก็บจะใช้ใหม่ก็ต้องซักต้องซักต้องฟอกนี่แสดงว่ามันสกปก เพื่องอพรนต่างๆก็คอยปัดคอยสีผัดเกลาร์ทำลายสิ่งสกปรกอยู่เสมอนี่อะไรมันจะขอสะอาดเป็นอันวัตถุคนดีสิ่งที่มีชีวิตคนดีมันก็ขอไม่สะอาดทั้งหมดจิตคิดอย่างนี้ให้มันเป็นปกติจิตมันก็จะตัดความรักเป็นได้ไอความรักที่ไม่เกิดเราเข้าใจว่ามันดีเข้าใจว่ามันสวยเข้าใจว่ามันสะอาด อารมณ์อย่างนี้เป็นอารมณ์ของตัณหาดึงไปอาบายภูมิมีนรกเป็นตน้น <c oughs> นี่เพราะทุกองค์เนรทุกองค์ระววัตทุกท่านจงทําจิตอย่างนี้เป็นปกติจะสังเกตไว้ว่าใครสนใจหรือไม่สนใจคนที่สนใจเขาไม่สร้างความเดือดร้อนให้เกิดกับคนอื่นเพราะอะไร พราะต้องดูตัวเสมอว่าเรามีจุดบกพร่องตรงไหนอย่าปล่อยให้กิเลสมันล้นจากใจถ้าจะเลวก็เลวอยู่แค่ในใจความรักจะเพิ่งเกิดขึ้นในเพศก็ม่อยู่แค่ใจอย่าให้มันไหลมาทางตาอย่าให้มันไหลมาทางปากอย่าให้มันไหลมาทางกายอย่างนี้เรียกว่าขังรักเป็นงแค่แปลงกำลังของสมาธิและสมถภาวนา แต่ทำลายอารมณ์รักภายในใจเส้นได้มีเป็นอารมณ์ของวิปัสสนาญาณเขาทำกันอย่างนี้นะมีอารมณ์ให้ทรงอยู่เป็นปกติความมีระเบียบอินันเป็นของสำคัญคนที่เลวย่อมไม่รักษาระเบียบอินันไม่จำคำสั่งและคำสอน คือคนใดเราตามต้องมีอาการเตือนกันอยู่เสมอเสมอนั่นจะงรู้ตัวเลวเกินไปสําหรับเป็นการที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เพราะการเป็นมนุษย์ก็มาจากความดีมาจากทานมาจากศีลมาจากภาวนาแต่มาถึงความเป็นมนุษย์แล้วทําเป็นคนไรศีลไรทานไรภาวนาคือการเจริญปัญญา ก็แสดงว่าเรากลับเป็นสัตว์ว่าบบยภูมิใหม่กายเป็นคนแต่ใจเป็นสัตว์กายเป็นคนแต่ใจเป็นเปรตนี่เป็นวิสัยของคนที่ไม่รักดีไม่รักงามนี่เราฟังทำกันมาถึงขั้นความเป็นอริยะแต่ว่าจิตใจของเรายังตกเป็นท่ายของอบาบยภูมิอยู่ก็รรู้สึกว่าจะเร็วมากเกินไป ที่กล่าวอย่างนี้ไม่เฉ่ดาเป็นการแนะนำตามที่เขาปฏิบัติกันมาเขาทำกันอย่างนี้อาตนาโชทยาตานัง <c oughs> ยุ่งกล่าวโทษโจยความผิดของตัวไว้เสมอจะไปยุ่งกับคนอื่นคตินี้นักปฏิบัติทุกคนเขาจะบระนามตัวเองเขาไว้เสมออารมณ์เป็นยุ่งอยู่กับการมาราคะนิดหนึ่งวันนี้เราพูดกันเรื่องการมาราคะ เขาจะบรนามว่าเร็วทันทีขออะไรก็ดีจะชมมาสวยชมมางามรู้สึกกันมาตเขาจะรู้สึกว่าใจมีเราเร็วชเชลลรือินี่แค่นี้เขาตานิเราแล้วเขาตรนิตัวเขาแล้วแล้วยิ่งไปเพ่งโทษของบุคคลอื่นไปสนแสดงอารมณ์อิจฉารือสัญญาบุคคลอื่นทำให้บุคคลนี้รับเราเ้อะเราเรา้อน นั่งกินแสดงว่ากิเลสมันไหลมาทางกายและทางวาจามันล้นจากใจมันเร็วเกินที่จะเกิดเป็นมนุษย์ใหม่นี่เราต้องบรร n ามอย่างนี้แล้วทางที่ไปจะไปไหนเป็นสัตว์ประหฉานก็ยังเป็นไม่ได้ต้องไปขึ้นต้นมาจากนารกมันไม่เหมาะสําหรับเรานี่เราต้องปรน n ามตัวเป็นปกติอย่าที่บรรนามของอื่นเขา เรื่องราวต่างๆที่มันมีความทุกข์มีความเดือดร้อนก็เพราะความเร็วของจิตเพราะเราขาดการสํารวมเราขาดการระมัดระวังให้การที่ทําความช่วยเกิดทำความเดือดร้อนให้เกิดกระเพืน,นี้มันเป็นวิสัยของท่านโลลุธาจีวาเทวัทัตไม่ใช่ของคนปกติธรรมดาและไม่ใช่ของพระที่เป็ศสตยบุตรพุทธกินโนรถ อันนี้เจ้าต้องจอึงจำไว้เสมอจำไว้จำแล้วก็จงอย่าทำความเร็วจงอย่าคิดความเร็วนี่เป็นเรื่องของอนาคามีมรรคข้อแรกมาถึงอนาคามีมรรคข้อที่สองตรงนี้ท่านบอกว่าตัดปฏิฆะคำว่าปฏิฆะนี่มันมีหมายถึงความโกรธความพิจารณาา์ เรื่องความโกรธความพยาบาทนั้นเป็นเรื่องของบาสกิทาคามีที่บรรเ,เทาบรรเทาความโกรธบรรเทาความพยาบาทคิดให้อภัยทานความโกรธเกิดขึ้นความพยาบาทจองล้างจองผ่านจอง,จองเวรจองกรรมเกิดขึ้นรู้สึกตัวขึ้นมาคิดให้อภัยแกบุคคลผู้ทำความผิด ให้อภัยกับคนที่ว่าเราให้อภัยกับคนที่ด่าเราให้อภัยท่อคนที่แกล้ง,ลงเราอารมณ์จิตก็มีความสุขเส้ห <c oughs> ร,ระฆางนาคามีพระพุทธเจ้าไม่ทรงตัสว่าตัด,ต,ดตัดความโกรธแลอความเจ็บบาดให้ตัดปฏิฆะปฏิฆะคืออารมณ์ที่ไม่พอใจก็ามากระทบจิตอารมณ์ใดก็ตาม ที่คนก็หาทางแต่งแกล้งในทางกายบ้างแสดงในทางกายบ้างแสดงในทางวาจาบ้างแสดงโดยทางนิมิตบ้างอันเป็นที่ไม่ชอบใจเราทางวาจาก็ได้แก่นินทาว่าร้ายเสียสีต่างๆทางกายก็จะได้แก่การประทุษร้ายร่างกายบ้างแสดงการออกทางร่างกายว่างบ้างรเรามเลว นีว่าสแสดงนิมิตต่างๆที่การเขียนหน้าสีทำรูปลักษณะเปรียบเทียบอย่างนี้เป็นต้นเป็นที่ไม่ชอบใจเราคําว่าไม่ชอบอาการทั้งหมดนิดหนึ่งในรมเขาก็อนาคามีจะไม่มีเลยไม่ถึงไม่ถึงกับโกรธไม่ใช่ถึงกับโกรธแนตะ่ก็อนาคามีตัดอารมณ์ที่ไม่พอใจ อารมณ์ที่ไม่พอใจในด้านของกิเลสแต่ว่าไม่พอใจโดยธรรมนี่มีหมายความว่าพระองค์นี้เนนองค์นี้ระวาตคนนั้นไม่ปฏิบัติอยู่ในศีราจารวัตไม่เป็นที่ถูกต้องอย่างนี้ไม่พอใจไม่สังคมสมาคมด้วยอย่างนี้เป็นการสมควร ไม่ถือว่าเป็นปฏิฆะในขอน้อนี้รู้วิสุทธมันเนรไม่มีศีราจารวัตก็เป็นสัตว์ในนรกเสียแล้วนี่เรื่องอะไรที่เราเป็นผู้มีศีราจารวัตจะไปพบหาสมาคมด้วยนี่ไม่ใช่หน่ายความโกรธคนยมบาตก็าสายความเคารพในธรรมตอนนี้สำหรับรนา,น,นายามีตัดปฏิฆะคืออารมณ์ที่เข้ามากระทบจิต กระทบเพื่อความไม่พอใจให้ตัวแรกกาตัดกรรมฉันทะอารมณ์ที่พอใจอยากจะได้เข้ามาตัวปฏิฆะอารมณ์ที่ไม่พอใจเข้ามากระทบทำใจให้เราร้อนนี่การที่จะตัดปฏิฆะทำยังไงเราก็รวบรวมกำลังพรม,มีหันศีลแล้วกภัยทามน,นั่นเอง ความจริงพอมีหันสีนี้เรามีกันมาทั้งแต่เริ่มตนเจริญกรรมาฐานก่อนการที่นักปฏิบัติสมถกรรมฐาน,น,ม,าฐานมีปัสสนากรรมฐาน,น,าฐานจะมีความดีทรงตัวอยู่ได้ก็เพราะอาศัยพอมีหันสีนักปฏิบัติจริงๆขั้นเร็วที่สุดเขามีพอมีหันสีนี่พวกเรามีใครบ้างไหม ในอในดีตใกลก้ก็ดีใกลก็ดีที่ขาดความวิหารศีมีอารมณ์คิดเป็นศัตรูกับคนอื่นคิดทำลายล้างบุคคลอื่นคิดอิจฉาและสิยาบุคคลอื่นแล้วคิดลงโทษนี่เรียกว่าคิดซ้ำเติมในความผิดเขาบุคคลอื่นมีบ้างไหม นอดีตเนิ่มตั้งแต่ย่างเข้ามาสู่สำนักนี้อารมณ์จุดไหนมีบ้างบ้าถ้ามีอยู่ไม่รู้ตัวว่ามีนี่เลวมากหมายถึงว่าเป็นที่ไปแา่งเวจีมหารกถ้าขณะใดเรารู้อยู่ว่ามีในการนั้นถึงรู้ว่านี่เราเป็นสัตว์นรกเสร็จแล้วไม่ใช่แดงของอริยะหรือไม่ได้แสดงของสมณนะ ไม่แสดดงเขาก็สงในพระพุทธศาสนานี่ความจริงพระมีหางสีนี้เราศึกษากันตั้งแต่ต้นถ้าไม่มีในใจก็สแสดงว่าเรวเกินไปสำหรับความเป็นมนุษยนี่นก็เรวเกินไปที่จะต้องเกิดเป็นสัตว์และสุรกายและเป็นเปรตช่วงที่อยู่เครือเวจีมาหานรก เตือนใจเตือนตัวให้รู้ตัวไว้ความเร็วประเภทนี้ไม่มีสังคมใดเขาต้องการมีความรู้สึกอย่างนี้ต้องมีอยู่กับเราเสมอถ้าเรามีลมแค่พมีหานสีเราก็จงเทขาทราบว่านี่เรายังเร็วมากเกินไปเพราะอะไรพม,มีหัเสียนดับต่ำเรวก็มีสิทธิแค่เกดิดเป็นมนุษย์เท่านั้น ถ้าเรมีหางสี่อันดับกลางหมายความว่ามีอดีตอาเจรย์จิตส่งตัวมีความมั่นคงกระชับในความรักคนในสัตว์เสมอด้วยเราถ้าเรารักเขาเนี่ยเราไม่สามารถจะไปว่าเขาจะไปติเขาจะไปเสียสีเขาจะไปแกงแกล้งเขาอันนี้ไม่มีคนที่เรารักเราก็มีมุติตาความสงสารเมื่อเราไม่ไม่แกงแกล้งไม่เสียสีไม่มีว่าไม่ไม่คิดทำลาย มีความรักก็มีจิตเกือ้อคูลจะสงเคราะห์มีความสุขอารมณ์ใดที่มีความบกพร่องอยู่อคิดใดที่เขาบกพร่องเราเกือ้อคูลให้มันเต็มขึ้นมาไม่ใช่กล่าวว่าจาเสพสีเสพสีแสดอาการไม่ดีวงกับข้าวกับปลาวงไหนมีอาหารไม่สมบูรณ์บกพร่องไปเราเกือ้อคุณด้วยอาหารจะมีอาการอย่างใดที่เขาบกพร่อง กิจการใดที่เขาปกครองไม่สามารถจะทําได้ได้ช่วยในกิจการนั้นความรู้ใดที่เขาปกครองที่ไม่สามารถจะมีได้เราแนะนำด้วยเมตตาจิตไม่ใช่เอาอามรามณ์ความเลวสร้างความขมขู่เข้าไปใช้แล้วก็มอุมเมกขาความวางเฉยในอาการที่ปรากฏขึ้นกับจิตอันเป็นโทษาทางทุกข์ หมายความใครเขาด่าเขาว่าเขาตีเตียนถือว่าช่างมันอารมณ์สบายอารมณ์อย่างนี้ยังไม่ใช่ปัจจัยของรัอน,นาคาามีถ้าลงคําว่าช่างมันได้ก็เป็นปัจจัยของพรหม,มโลกนี่พรหม,มหารสี่ที่เราจะทรงมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยแต่เริ่มต้น ถ้ามีความมั่นคงอย่างนี้จิตมีความรักมีความเมตตาปรานีจิตคลื่นคิดในค,ความสงสารปรารถนาในการสงเพราะไม่ชา้าริสยาใครวางเฉยไม่กดพุ้กรรมเข้ามาถึง,างการกระทบกระั่งเข้ามาถึงอย่างนี้เป็นอารมณ์ของลมและก็ถ้ายังกล่าวกันไปก็อยู่ในขั้นของพระโสดาบัน ม,มีพรมิหานสี่ที่มีอารมณ์ละเอียดจิ่งกว่านั้นก็ได้แต่มีความรักมากขึ้นสงสารมากขึ้นหวังดีมากขึ้นมีอารมณ์วางเฉยไม่หวั่นไหวมากขึ้นเป็นอภัยทานใครทำความผิดใดมีความโกรธเกิดขึ้นกระทบกระตั้งจ,จิตใจรู้สึกตัวขึ้นมาได้ว่าอ๋อนี่ควรให้อภัยเขา เขาทำไปได้่ยน่ากินเลสตัณหาวาทานอกุศุกรรมบังคับเราไม่น่าจะโกรธให้อาภาัยแต่บุคคลผู้ทำความผิดนี่เป็นปัจจัยของพระอนาคามีพระพัคสิทธาคามีท่านี้มาพาะอนาคามีท่นยังไงเร่งรัดพริหารสี่ทุกด้านโดยเฉพาะยาอย่างยิ่งอุเบกขาตัวสำคัญที่สดุด ทรงอารมณ์จิตให้มันร่วมกับสังขารุเปขายานมีปรัสนาญาตัวสุดท้ายมีอารมณ์ร่วมกันสังขารุเปรยายานมีความเฉยในขันห้าหมายความว่าขันห้ามันมีสภาพอย่างไงรู้อยู่แล้ว มันไม่มีความเกิดขึ้นมันม,มีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เีนอนัตตามีการสลายตัวไปในที่สุดทังเกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดารูปกระทำทั้งหมดความมีลาบเสียมลาบมียศเสียมยศินทาสนเสียสุขทุก์รู้ตัวอยู่เสมอว่าช่งมันมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันมันจะแก่ก็ชิแก่สิ มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายของที่จะบ่านของรัก,กเขาหวงแหนมันพังสลายตัวลงญาติตายพ่อตายแม่ตายพี่ตายน้องตายคนรักตายของที่รักสูญหายชาวบ้านเ็เสียใจเราเฉยถือว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องที่จะต้องแก้ไขกันได้ใครห้ามปราไม่ได้แก้ไขไม่ได้ เรื่องอะไรก็ไปเสียใจกระทบใจในี่ลมบางเฉยมีจิตสดชื่น็นปกติถือว่านี่เป็นธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงสอนตรงแล้วตรงที่พระพุทธเจ้าสอนว่าของจริงมันเป็นไปตามนี้ในรมว่าจจที่เขากล่าวให้เป็นที่ไม่พอใจนินทาเกิดขึ้นเราถือเป็นรื่องล็ร นายอยากฝากเสียก็เสียไปฉันไม่ยอมเสียกับนายด้วยคำเถื่อนๆทีเกิดขึ้นไม่สนใจถือว่าถ้อยคำประเภทนี้เขาหลอกให้เราบินทาสเราไม่เอาจะไม่โกรธไม่โกรธทั้งคนดนเสริญนและไม่โกรธคนบินทาแล้วก็ไม่ดีใจในคำาันเสริญนถือว่าเป็นเรื่องเหลวไหลลาบเกิดขึ้นถือว่าไม่ช้ามันก็หมด คนที่ร่ำรวยมากๆตายแล้วไปไหนไม่ได้ลับเสื่อมสลายตัวไปมันหูนไปเพราะว่าเราต้องใช้ของสอยเงินใดๆเกิดขึ้นก็ตามเทือเรื่องธรรมดาชาวบ,บ้านเขาหมดมาเราเคยหมดไปแล้วเคยห,มคยหามันได้มากกว่านี้หมดมากกว่านี้ก็ไม่เห็นเป็นไรแล้วชาวบ้านเขาหมดมากกว่าเราก,ก็มีเยอะแยะไปมันของปกติธรรมดาราก็เฉย นี่รวมความว่าใช้สังขารุ่เปขอฆายานเฉยถ้าอาการที่เข้ามากระทบกระทังจิตในด้านของโลกีวิสัยเฉยทั้งคำชมเฉยทั้งคำนินทาเฉยทั้งได้มาเฉยทั้งเสื่อมไปเฉยหมดไม่มีอะไรสนใจคำนินทาว่าร้ายเกิดขึ้นกระทบใจแป๊บปล่อยจบไปเลย แค่ว่าช่างมันทันไม่อยู่อารมณ์ต่างอาการต่างๆนี่เกิดกับร่างกายจะป่วยไข้มาสบายมันจะแก่มันจะตายช่างมันแต่การรักษาพยาบาลการบริหารร่างกายเป็นของธรรมดาถื่ว่าทำตามปกติถ้าเขาจะถามว่าทำจิตได้อย่างนี้ยังสรบรี่ไหมยังกินหมากไหมยังจะต้องใช้ของที่เคยใช้กับร่างกายไหม ก็ต้องต่อว่าใช้ตามปกติเขาไม่ได้ติดร่างกายต้องการเหมือนกับคนหรือว่าเหมือนกับพระพุทธเจ้าที่เป็นพระเจ้าแล้วยังฉันพระตาหารเรื่องอะไรที่ประสาทต้ตองการเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องประมงโดยประสาทเพื่อเราจะเอากายไว้ใช้ให้เป็นประโยชน์เหมือนกับคนที่ลงเรือรัว่วเพื่อหวังจะข้ามฝาก แห้ขณะใดที่ยังอาศัยเรืออยู่เมื่อน้ำมันรั่วเข้มาแล้วก็ต้องอดมันผุตรงไหนก็ต้องทะนุโลซ่อมแซมไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันรั่วให้ม,มันพังไปซึ่งกว่าเราจะขึ้นฝั่งได้เนี่ยลมใจแค่นี้กิเลสมันยังไม่หมดปรากฏว่ามันหมดอยแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นเท่านั้นตัว่าอันนี้ถ้าทําได้ทั้งหมด ตตดการมฉชันทะได้เด็ดขาดตัดพฤติฆาได้เด็ดขาดจึงจะเป็นวพรวาะอนาคามีผลยังไม่ถึงอดาจตผลขอให้ท่านหลายยังทบทวนกำลังใจไว้ดีมันเป็นของไม่ยากตอนนี้ไปเขาทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรูล้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัายจนกว,ว่าจะดีขึ้นยานบอกหดเวลา